สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Panoksa Passing ยูฮู
ไปไหนกันคะ
Spazieren gehen.
ไปเดินเล่น
ตั้งแต่ป้ากลับมาจากเมืองไทยไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ยกเว้นมีนัดกับหมอแล้วก็ฉีดวัคซีนแค่นั้นเองค่ะ วันนี้ป้าเลยถือโอกาสออกมายืดเส้นยืดสายสักหน่อยจ้า ด้านขวามือของคุณตินตินจะเป็นสวนสาธารณะนะคะ จัดในรูปแบบของสวนญี่ปุ่นค่ะ ขากลับเดี๋ยวป้าจะแวะชมดอกไม้กันจ้า
วันนี้มาเดินนะคะ ไม่ได้เดินนานมาก 4-5 เดือนเชียว จัดเบาๆค่ะ มาค่ะ มาเดินกับป้ากันคุณมาร์ตินหายไปเสียแล้ว สู้ไหม สู้สู้ ค่ะคุณอ้วน คุณอ้วนเราอยู่ไหนคะ จัดวอล์ก จัดวอล์ก เดิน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 
สวนด้านขวามือในคลิป คือสวนที่ป้าบอกจะแวะนะคะ
อากาศดีมากเลย
หยุดพักถ่ายรูปสักครู่ดีกว่า
เหนื่อยไหมคะคุณตินติน บอ โอเค เดินป่าค่ะ
สัญลักษณ์ที่พวกเราเดินเส้นทางนั้นนะคะ Schönebuch คุณมาตินบอกกับป้าว่าหิวมากให้รีบๆเดิน อ้าวป้าจัดไป รีบมาก จอดถ่ายรูปทุกที่ที่เห็นค่ะ ลุงคะลุง ขาป้าสั้นๆ รีบได้มากที่สุดก็แค่นี้ละค่ะ ห่วย <laughs> กองทัพเดินด้วยท้องฉันใดฉันนั้น แวะร้านอาหารค่ะ มาทานกลางวันกับป้ากัน ป้าทานทูน่าสลัด ส่วนคุณตินตินทานพาสต้าซอสมะเขือเทศค่ะ อิ่มแล้วเดินต่อกันค่ะ ป้าจะชวนเพื่อนๆเข้าไปดูสวนดอกไม้ที่ชี้ให้ดูเมื่อตอนที่เริ่มเดินนะคะ เดินวนไปวนมา นึกว่านางหายไปไหน อ้าวอยู่นี่นี่เอง
ทำอะไรคะ
สบายสบาย
สบายสบายนั่งเล่นนั่งเล่น
Sitze im Grünen.
ล้อมรอบไปด้วยสีเขียวจริงๆ สีเขียวสีเขียวป้าป้าก็สีเขียว
<laughs> คุณตินตินสนใจทุกอย่างที่มีสาระ รวมไปถึงแผ่นพับและคำอธิบายข้างทาง ส่วนป้าไร้สาระจริงๆ <laughs>
กล้วยไม้ดิน
ฝูงผึ้งบินกันขวักไขว่ สูดดื่มกินอาหารจากเกสรดอกไม้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็ต้องทำมาหากินเพื่อคงความมีชีวิตรอดต่อไปในอนาคตนั่นเองจ้า
คุณมาตินทำอะไร สวยมาก ตินติน
ป้ากำลังชมดอกไม้อย่างสบายอารมณ์ ส่วนคุณตินตินก็กำลังเอนหลังอย่างสบายใจ ฝนลงเม็ดซะงั้น สายฝนที่โปรยปรายเป็นละอองลงมา ไม่เป็นอุปสรรคของป้าเลยจ้ะ เพราะยังไงเราก็จะต้องเดินทางกลับอยู่ดี
ดอกโควิด
เดินใกล้จะถึงที่จอดรถอยู่ละ ฝนหยุดตกนะคะท่านผู้ชม คุณตินตินก็เลยถือโอกาสนั่งรอป้าที่ถ่ายรูปเพลินอยู่นะคะ หยุดทุกที่ ไม่หยุดก็แปลกสิคะ ของสวยๆงามๆกับผู้หญิง วงเล็บนิดนึงที่บ้าถ่ายรูปเหมือนป้า
ทำอะไรคะ รอภรรยา ภรรยาสวยๆ <laughs> คุณมาติน บ๊ายบาย กลับบ้านกัน บ๊ายบาย ทำอะไรกัน ไม่ยิ้มเลยเนาะ กระต่าย กระต่าย
ยังไม่จบแค่นั้น แวะซื้อเค้กเพิ่มความหวานให้ตัวเอง ใครอยากทานมาค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ Panok ซ่าพาซิ่ง ยูฮู